สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและแล้วการประมูล 3G ในประเทศไทยก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยเอกชนทั้ง สาม รายนั่นก็คือ AIS DTAC และทาง True นั้น ก็เป็นไปตามคาดนะคะที่นักวิชาการบอกเอาไว้ตั้งแต่ก่อนประมูลอยู่แล้วว่าน่าจะได้คลื่นความถี่กันไปคนละ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวซีจะพาไปดูนะคะว่าต่อไปประเทศไทยหรือใครจะได้อะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง คนไทยจะได้ใช้ 3G ต้นปีหน้า ตามที่กสทช.กำหนดเอาไว้เลยค่ะว่า เอกชนที่ชนะการประมูลไปต้องเปิดให้มีพื้นที่บริการไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศภายใน สอง ปี และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ ปี ข้อ สอง เอกชนที่ชนะการประมูลทั้ง สาม รายจะได้ใบอนุญาตภายใน เก้าสิบ วัน พอมีใบอนุญาตแล้วปั๊บก็สามารถเริ่มให้บริการได้ทันที ข้อ สาม กสทช.จะนำเงินที่ได้จากการประมูลเข้ารัฐค่ะ ซึ่งจะเก็บจากผู้ชนะการประมูล สาม ราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในปีแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ สอง และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ สาม ค่ะ เรามาดูภาพรวมธุรกิจให้บริการโทรศัพท์มือถือกันนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของปลายปีที่แล้วค่ะ ประเทศไทยทราบไหมคะว่ามีจำนวนหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เปิดใช้งานสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า ล้านเบอร์ มีมากกว่าประชากรไทยอีกนะคะ แบ่งเป็นลูกค้าประเภทเติมเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายเดือน AIS มียอดผู้ใช้สูงสุดตามมาด้วย DTAC และ True รายได้ AIS เป็นอันดับหนึ่งหรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งตลาดเท่ากับ DTAC และ True รวมกัน รายได้ของเอกชนทั้ง สาม รายใน สาม เดือนที่ผ่านมารวมเป็นเงินประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นของ AIS ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท DTAC ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท และ True ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะคะ หากตัวเลขที่เหลือของปีเป็นไปในทิศทางนี้ รายได้รวมของปีนี้อาจมากถึง สามแสน ล้านบาทค่ะ หากนับรวม สิบห้า ปี อันนี้คือตามระยะเวลาที่ใบอนุญาต 3G ที่เพิ่งประมูลกันไปนะคะ จะมีมูลค่าสูงถึง สี่จุดห้า ล้านล้านบาท ถ้าเทียบกับรายได้จากการประมูล สี่หมื่น กว่าล้านบาท ก็จะมีมากกว่าถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่ารายได้ที่ได้จากการประมูลนั้นหรือหลังจากการประมูลคลื่นความถี่กันได้แล้วนั้น จะได้รับใบอนุญาตตามกำหนดเวลาที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ หรือจริงๆแล้วตามตัวเลขที่ได้ออกมารายงานในวันนี้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลให้นักวิชาการหลายฝ่ายอาจจะมองว่าการประมูลครั้งนี้ไม่เป็นธรรมเท่าใดนักต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องของการประมูล 3G ค่ะ ไปจนถึงตอนที่ประเทศไทยจะได้ใช้ 3G แบบเต็มรูปแบบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ